สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่เลยค่ะรัชดาเพรสทีจค่ะ ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมนะคะที่อยู่ในฝั่งของลาดพร้าวนั่นเองค่ะสำหรับที่นี่นะคะตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว 48 ค่ะ หรือว่านะคะจะเดินทางได้หลายเส้นทางเลย จะเดินทางออกเส้นทางของห้วยขวางรัชดาภิเษกพระราม 9 หรือว่าจะเป็นเส้นลาดพร้าวก็ได้เหมือนกันค่ะ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าว และก็ยังอยู่ใกล้กับเอสพลานาดรัชดาภิเษกอีกด้วยค่ะสำหรับภายในโครงการแห่งนี้จะมีหลายอาคารด้วยกันค่ะ และมีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นบริเวณสระว่ายน้ำอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ส่วนห้องที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ห้องนี้จะอยู่ที่อาคาร B เดี๋ยวเราขึ้นไปชมห้องด้านบนกันค่ะ และห้องที่เราพาคุณผู้ชมขึ้นมาชมกันนะคะ ห้องนี้จะอยู่ที่อาคาร B ชั้น 5 ค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องจะอยู่ที่ 31.84 ตารางเมตรด้วยกันค่ะ จะมีขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็มีระเบียงห้องไว้ให้ จะมีเฟอร์นิเจอร์ของเดิมไว้อยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ อยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์มาวางเพิ่มเติมก็สามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์ได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ เพราะว่าด้วยตัวห้องเนี่ยเขาออกแบบมานะคะ มีขนาดที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไป สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลายชิ้นด้วยกัน และก็วางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์พวกโซฟาขนาดใหญ่หรือว่า sofa bed เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับระเบียงห้องที่นี่พื้นที่ก็กว้างด้วย สามารถออกไปรับลมธรรมชาติได้เลย ด้วยทิศทางของตัวห้องนะคะ ทิศนี้ค่ะเป็นทิศที่ลมผ่านพอดีเลย ห้องจะมีความเย็นตลอดทั้งวันค่ะ ส่วนห้องน้ำที่นี่จะมี1ห้องด้วยกันมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการรัชดาเพรสทีจ โดยเริ่มต้นจาก MRT สถานีสุทธิสารขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนสุทธิสารวินิจฉัย 850 เมตรเลี้ยวซ้าย แล้วขับตามทางไปยังซอยลาดพร้าว 48 แยก 3-3-4 ประมาณ 1.3 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องที่นี่ในงบประมาณจำกัดนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่านะคะพิมพ์แชทมาหาพวกเราผ่านช่องทาง Facebook ได้เลยที่ J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยกับอีกหนึ่งช่องทางที่การค้นหาทรัพย์ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม หาทรัพย์ในทำเลที่ใช่ราคาที่ชอบได้ที่แอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ ซึ่งเราจะมีทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกมากมายเลยทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่ามากกว่า 2,000 รายการด้วยกันค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ค่ะ รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของแจมเราด้วยค่ะ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ